สมบูรณ์พูนสุขทุกประการ
นี่เด้อ เบิ่งให้แน่เด้อไปกินข้าวก่อน
ขอเทพพรหมเทวาทั่วสากลจักรวาล
หิวข้าวคุกเอาไปพก
และเทพารักษ์ซึ่งสถิตณปริมณฑลพิธีแห่งนี้มาช่วยประสิทธิ์ประสาทพรให้ที่กรรมบวงสรวงในวันนี้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ความสำเร็จตามที่ทุกท่านทุกคนปรารถนาจงทุกประการด้วยเท
เอาไปเชื่อสีขาว เด้อ เบิ่งให้แน่ฮู้จักแล้วกัน หิวข้าวเด้อ หมู่บ้านนี้ว่าวันพระแล้วก็กินเจก็เยอะกินข้าวอัน ตั้งเลยบ่ครู ป้าเต็นเราไปกินแล้วล่ะ
ิด
จังน้อยเพนละจบอีกซะละเนาะ
บุรพารสมิงทิสาภาเค สันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอาคเนรสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะทักษิณรสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะหรดีรสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะตาติงรสมิงทิสาภาเคสันตินาคามหิทธิกาเตปิตุงเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะพายัพรสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอุดรรสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะอีสานรสมิงทิสาภาเคสันติเทวามหิทธิกาเตปิตุงเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญท้าวทศรถจอมคนทันผู้ปกปักรักษาโลกในทิศตะวันออกเทพผู้ประทานความสุขสมหวังความเป็นสิริมงคลแก่มวลมนุษย์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบท้าววิรุฬหกจอมกุมพันผู้ปกปักรักษาโลกในทิศใต้เทพผู้ประทานความคุ้มครองจากพยันตรายความเป็นสิริมงคลแก่มวลมนุษย์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบท้าววิรูปักษ์จอมนาคทั้งสี่ตระกูลผู้ปกปักรักษาโลกในทิศตะวันตกเทพผู้ประทานความมีทรัพย์สมบัติความเป็นสิริมงคลแก่มวลมนุษย์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบท้าวกุเวรุยักษ์จอมอสูรผู้ปกปักรักษาโลกในทิศเหนือเทพผู้ประทานความมั่งคั่งขจัดภูตผีปีศาจโรคภัยไข้เจ็บความเป็นสิริมงคลแก่มวลมนุษย์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบขอนอบน้อมอัญเชิญท้าวทศรถท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ท้าวกุเวรมหาราชทั้งสี่จงเปิดประตูชัยทั้งสี่ทิศรอบด้านเปิดให้วัดบ้านเดือแห่งนี้ให้รุ่งเรืองความสำเร็จหน้าที่การงานให้ร่ำรวยร้อยล้านพันล้านไม่เจ็บไม่จนไปตลอดกาลด้วยเถิด
ไม่ใช่ เออไม่สามีอันน้ำด้วย
สารัชังสาเสนังสาพันธุงนารินทัง ปริตานุภาโว สภารัคตุ ติ ภาริตวานเมตังสเมตา พระทัน ตา อาวิคีตจิตตาปริตังพนัน ตุ สาธุสาเค กา เมจารูเปกิริสี ภาลตเต จันตริเค วิมา เน ทีเปลเพ กะคาเมตรุวนา หะ เนเค หะวัตุมิเค นาเต ภูมาจยันตุเท วาชลตา รวิสเมยาคาคันทปนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรังวจนังสา ทโวเมสุนัน ตุ ธรรมสวนาคา โล อายัมปทันตาธรรมส วนา กา โล อายัมพทันตาธรรมัสสะวนากา โล อายัมพทัน ตา สิบนิ้วข้าพเจ้า จะขอน้อมก้าวขึ้นเหนือเสียน สิโร เทพยดาเจ้าจงปรีเปรมปราโมทมโนแสนจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ อาติยวงศ์อันเรื่องเดชอีกเท้าไทยเทเวศทั่วทิศา
พี่เป่าละ
สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้า ขอนอบน้อมอัญเชิญเหล่าเทพเทวาทุกเหล่าชั้นทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นเมืองบาดาลขอนอบน้อมอัญเชิญพระพิฆเนศวรเจ้าเทพผู้ประทานความสำเร็จเทพแห่งปัญญาความรู้เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ขอนอบน้อมอัญเชิญเหล่านาคานาคีทุกวังบาดาลและขอนอบน้อมอัญเชิญ เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าวัดเจ้าวาที่ดูแลปกปักรักษาณวัดบ้านเรือแห่งนี้ขอนอบน้อมอัญเชิญเข้าสู่พระพาพิธีชัยมาเสริมมาเติมมารับรู้มารับทราบมาประทานพรให้กับพระอธิการสุภชัยปัญญาปฏิโปและประทานพรให้กับคุณแม่ราตรีชัยสารตลอดจนทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีบวงสรวงในวันนี้ให้เจริญไปด้วยเงินและงานให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านทุกคนด้วยเถิดพระ เจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสะโกเทวินโทข้าพระเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญ